มิวกี้ลูกแม่บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วอย่าปิดไฟเล่นโทรศัพท์มันเสียสายตาเดี๋ยวแม่เปิดไฟให้นะก็เปิดไฟแล้วมันแสบตานี่แม่ ถ้าแสบตาก็ไปนอนสิลูกเล่นโทรศัพท์อยู่ได้อย่าให้แม่เห็นอีกนะว่าปิดไฟเล่นโทรศัพท์อ่ะไม่อย่างนั้นแม่จะไม่จ่ายค่าโทรศัพท์ให้ แม่เนี่ยไม่เข้าใจวัยรุ่นเลยเปิดไฟเล่นโทรศัพท์มันจะไปฟินอะไรปิดไฟดีกว่า เฮ้ย เป็นไรเหรอแม่ถอนหายใจสะดังเชียวก็ลูกของเรานะสิพ่อชอบปิดไฟเล่นโทรศัพท์ไม่ได้นะแม่ต้องเตือนลูกนะฉันเตือนแล้วแต่ลูกไม่ฟังพอลับหลังฉันลูกก็ปิดไฟเล่นโทรศัพท์ใหม่ทำไมลูกของเราพูดยากพูดเย็นอย่างนี้เนี่ย รู้สึกปวดตาจังเลยอ่ะนอนดีกว่า ตื่นแล้วเหรอจ๊ะลูก แม่ค่ะทำไมหนูมองหน้าแม่ไม่ชัดเลยอ่ะมันพร่ามัวไปหมดเลยเพราะหนูนั่นแหละลูกชอบปิดไฟเล่นโทรศัพท์ไปะเดี๋ยวแม่พาไปหาคุณหมอ การปิดไฟเล่นโทรศัพท์เนี่ยอันตรายมากกว่าที่เราคิดนะคะเพราะจะทำให้ตาพร่ามัวหรือสายตาสั้นได้อย่างรวดเร็วมีโอกาสเป็นโรคต้อหินเส้นประสาทตาถูกทำลายจนทำให้การมองเห็นพร่ามัวมากขึ้นและอาจมีอาการตาบอดได้ถ้าอย่างนั้นหนูต้องทำยังไงเหรอคะคุณหมอหนูไม่อยากตาบอดนะทางที่ดีควรเปิดไฟในห้องให้มีแสงสว่างเพียงพอแต่ถ้าจำเป็นต้องปิดไฟใช้โทรศัพท์จริงๆต้องลดความสว่างของหน้าจอโทรศัพท์ให้น้อยที่สุดไม่ก็ใส่แว่นกรองแสงหรือติดฟิล์มกรองแสงสีฟ้าเพราะจะช่วยถนอมสายตาขณะเล่นโทรศัพท์ได้มากขึ้นเป็นยังไงล่ะทีนี้แม่เตือนเราไม่ฟัง ต่อไปหนูจะไม่เปิดไฟเล่นโทรศัพท์อีกแล้วค่ะแม่ อะไรเข้าตาแล้วเนี่ยทำไมรู้สึกเคืองตาจังเลยแม่คะช่วยดูให้หนูหน่อยมีอะไรเข้าตาหนูหรือเปล่าอ่ะหนูรู้สึกเคืองตาจังเลยไหนแม่ขอดูซิ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ลูกมันต้องมีสิแม่หนูเคืองตามากเลยหนูขอขยี้ตาได้ไหม อย่านะลูกมือสกปรกขนาดนั้นจะไปขยี้ตาได้ยังไงเดี๋ยวตาก็ติดเชื้อเอาหรอกก็หนูคันนะแม่หนูไม่ไหวแล้ว งั้นก็ไปล้างมือล้างหน้าล้างตาซะเผื่อจะดีขึ้นค่ะแม่ เป็นยังไงบ้างลูกดีขึ้นหรือยังพ่อยังชั่วแล้วค่ะงั้นหนูมาช่วยแม่ทำความสะอาดบ้านได้ไหมลูกเดี๋ยวแม่ไปจ่ายตลาดแป๊บหนึ่ง ได้ค่ะแม่ โอ๊ยอะไรเข้าตาเราอีกแล้วเนี่ยคันตาจังเลยมือเราก็สกปรกอยู่จะขยี้ตาดีไหมเนี่ยช่างเถอะฉันคันจะแย่อยู่แล้ว โอ๊ยคันตาอีกแล้วอะขยี้ยังไงก็ไม่หายสักที Morning ค่ะแม่ ตายแล้วลูกทำไมตาของหนูเลือดออกแบบนี้ล่ะจริงเหรอคะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อนึกออกแล้ว เมื่อคืนนี้หนูคันตามากก็เลยขยี้ตาแรงไปหน่อยอะค่ะแล้วหนูได้ล้างมือก่อนขยี้ตาหรือเปล่าเนี่ยไม่ค่ะหนูขี้เกียจไปล้างมือลูกนะลูกแม่เตือนไม่เคยฟังเลยมือสกปรกไม่พอยังขยี้ตาแรงๆอีกการที่หนูทำแบบนี้ทำให้เกิดความเสียหายต่อเส้นเลือดฝอยในดวงตาได้นะรู้หรือเปล่าหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะแม่ว่าแต่ตาของหนูจะบอดไหมคะเพื่อความชัวร์แม่ว่าแม่พาหนูไปหาหมอดีกว่านะลูก งั้นเรารีบไปกันเถอะค่ะแม่